เริ่มต้นวันใหม่ของอิงฟ้า เริ่มต้นด้วยกาแฟค่ะ แต่ต้องไม่ใช่กาแฟอะไรก็ได้นะคะ เพราะนางงามแบบเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดค่ะสำหรับอิงฟ้านะคะ กาแฟต้องไม่ใช่แค่กาแฟ แต่ต้องดูแลสุขภาพ ผิวดีหุ่นปังได้ด้วยค่ะ อิงฟ้าเลือก PANANCHITA COFFEE X&S กล่องนี้ค่ะ กาแฟอาราบิก้าแท้ 100%เพียง 60 แคลอรี่ 0%น้ำตาล 0%ไขมันทรานส์ 0%คอเลสเตอรอล ดื่มได้ไม่ต้องกลัวอ้วน จะอดใจยังไงไหว เพราะกลิ่นหอม รสชาติกลมกล่อม นุ่มลิ้นขนาดนี้ แถมยังอยู่ท้องอิ่มนาน ลืมกาแฟแบบเดิมๆไปได้เลยค่ะ ยุคนี้ต้อง PANANCHITA COFFEE X&S เท่านั้น กาแฟสำหรับสาย healthy ที่มีครีมเทียมจากถั่วเหลือง กลิ่นหอมแอลมอนด์อ่อนๆ ถูกใจสายสุขภาพ จิบเบาๆ ก็หุ่นเพรียว ดูแลหุ่นดูแลผิวในกล่องเดียวไปเลยสิคะ รับ PANANCHITA COFFEE X&S สักแก้วไหมคะ